จังหวัดพะเยาค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 34 นำจิตอาสาภัยพิบัติพร้อมยุทโธปกรณ์ยานพาหนะ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอำเภอเชียงคำ อำเภอปง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 34 มอบหมายให้กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 17 จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยจากกองร้อยบรรเทาสาธารณภัย และกำลังพลจิตอาสาภัยพิบัติ ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอเชียงคำช่วยเหลือราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัย เพื่อฟื้นฟูทำความสะอาดที่บ้านหยวนหมู่ที่ 3 บ้านดอนชัยหมู่ที่ 5 ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำและช่วยกรอกกระสอบทรายเพื่อทำผนังกั้นน้ำที่เทศบาลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา จากนั้นค่ะได้นำรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่รับส่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเชียงคำและจัดกำลังพลจิตอาสาภัยพิบัติช่วยขนย้ายสิ่งของ ฟื้นฟูทำความสะอาดโรงพยาบาลเชียงคำค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีการเข้าช่วยเหลือราษฎรขนย้ายสิ่งของบ้านร้องบ้านดอนมูลบ้านยอดดอยตำบลเชียงแรงอำเภอภูซางค่ะและช่วยเหลือฟื้นฟูทำความสะอาดบ้านเรือนที่ตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพะเยาด้วยค่ะ